ผมเชื่อว่า ผู้ชายทุกคน เริ่มตั้งแต่เด็กๆแล้วผู้ชายเนี่ยมันคู่กับความเร็ว และความเร็วที่เราสามารถที่จะควบคุมมันได้เนี่ย ด้วย มือข้างขวามือหนึ่งเนี่ย ก็ จะหนี มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้นะฮะ เวลาที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เป็นเวลาที่ผมได้อยู่กับตัวผมเองได้มากที่สุด เป็นเวลาที่เราได้ใช้ความคิด บวกกับสมาธิ นะฮะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ สองข้างทางระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ย มันมีเรื่องราว มันมี โอ้โห บรรยากาศ สวย เพลิน ทำให้ ชีวิตเนี่ยเราโลดแล่นต่อไปได้อีก เยอะเลยฮะถ้าถามว่าเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อไหร่ล่ะฮะ ตั้งแต่อายุ 17คันแรกเลยเป็นรถกระเทย รถผู้หญิงเนี่ยแหละครับ ซูซูกิ F80 มันแค่ 80 ซีซีเป็นรถผู้หญิงนะฮะนั่นคือคันแรก ที่ขี่ แม่ซื้อให้ ขี่ไปโรงเรียน ก็ตอนนั้นยังไม่ได้อะไรมากมายก็คือแค่บ้านไปโรงเรียนโรงเรียนมาบ้าน ขี่แค่นั้นแต่พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนึง วัยรุ่น2จังหวะมาแล้วครับ ก็เริ่มต้นจากซูซูกิอีก ซูซูกิซันชิโร่ ได้มาปุ๊บนี่โอ้โห ถอดซะแบบถอดเป็นก้างปลาเลยอะเบาะก็ปาดนะฮะแต่ถังไม่ได้ปาดแล้วก็ เปลือยคาบู นะฮะก็แต่งตามภาษาวัยรุ่นนะฮะท่อเดิมก็ไม่เอาถอดท่อออกไปใส่ท่อรีดโอ้โหเป๊ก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 นั่นก็คือคันที่2ขยับขึ้นมาเป็นคันที่3อันเนี้ยคือ Yamaha Concorde Yamaha Concorde อันนั้นซื้อตอนนั้นถูกมาก ถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้นะตอนนั้นซื้อได้ 40,000 กว่าบาทเองมั้ง ขี่ Yamaha Concorde ไป ก็ตาม step อะฮะ แต่งเหมือนเดิม ตอนนั้นเรียนจบแล้วเรียนจบเสร็จปุ๊บก็มาเป็นช่างภาพ ถ่ายโฆษณา ในสตูดิโอเนี่ยฮะตอนนั้นก็โอ้โหเงินเดือนดีตอนนั้น ก็เลยแบบขยับขึ้นมาจากคอนคอร์ดขายคอนคอร์ดไป ก็ไปซื้อCBR Aero 250 cc ฮะ ขยับขึ้นมาเป็นสูบเรียงแล้วโอ้โหเสียงหวานมากตอนนั้นขี่ไปไหนใครก็บอกโอ้โหเฟี้ยวน่าดู นะฮะเสร็จ คันนั้นขี่ได้ไม่นานเพราะว่า พอตอนซื้อเนี่ยก็ไปตีสนิทกับร้าน คุยวันๆก็แบบพอว่างปุ๊บก็ไปคลุกอยู่ที่ร้าน ไปดูรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นจนขยับ มา กับยามาฮ่าอีกแล้ว กลับมายามาฮ่าก็ที่ไปที่ OWO1 ฮะ ตัว 750 cc ขยับขึ้นมาข้าม step เลย ตอนนั้น พอมาขี่ OWO1 ปุ๊บเนี่ยไม่ได้แล้ว ต้องหล่อแล้ว โอ้โหพยายามนะเฟ้นหา ซึ่งสมัยก่อนนู้นน่ะ แจ็คเก็ตขี่มอเตอร์ไซค์ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์กางเกงรองเท้าเนี่ย บอกว่าบ้านเราไม่มีขายอ่ะ ก็พยายามดั้นด้นตามหานะ จนในที่สุดก็ได้หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกตอนนั้นได้นาว่ามา นาว่าเสร็จปุ๊บเสื้อกาดไม่มีก็ใส่แจ็คเก็ตยีนรองเท้า กางเกงยีนรองเท้าก็ไปเอารองเท้าบูทแบบ บูทที่เขาใส่ขี่ม้า แต่บังเอิญว่ามันเป็นทรงฮาร์เลย์หัวตัด ใช้ตอนนั้น เสร็จ ขยับมาจาก OW เสร็จปุ๊บมาเปลี่ยนเป็น กลับมาซูอีกแล้ว ตอนนี้มาเอา GSX 750 GSX-R Slingshot นะฮะ750 ขี่ไปขี่ไปขี่ไป มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่สุด มันไม่สุดเสร็จปุ๊บอ่ะคุยกับทางร้านอีก จนมาคันสุดท้าย คันสุดท้ายก็เป็น Slingshot 1,100 อูด ตอนนั้นขี่อูดโอ้โหเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ ได้ขี่ความเร็ว 230เส้นองครักษ์ ไปเที่ยว นครนายก นั่นแหละ ครั้งแรกที่ได้ทำความเร็วได้ขนาดนั้น ก็ทำให้เรารู้เลยว่า เฮ้ย ความเร็วขนาดเนี้ย มันล้มไปเนี่ย มันไม่เจ็บเลยนะ <laughs> มันไม่เจ็บจริง ๆ มันจะเหมือนแฟลตเข้าตา แป๊บ แล้วก็ไม่รู้จะสู่ขิตหรือว่าไปคุยกับรากมะม่วงหรือเปล่า แต่ก็ยัง ขี่นะ ก็ขี่เร็วด้วย ขี่เร็วขี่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 จนในที่สุดไป ได้ไปออกทริปกับกลุ่มพวกพี่ๆ ก็ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์ที่กาญจนบุรี ขาไปก็โอ้หวดกันไปแบบเหมือนไม่ต่างกับวัยรุ่นสมัยนี้เลยอ่ะ คือไปกับพวกมือตึงกันแบบโอ้วิ่งกัน180 200กันแบบ แล้วช่วงนั้นถนนโล่งไง ก็ซัดกัน ไปถึงปุ๊บก็ไปเที่ยวอยู่ที่นู่น ไปเที่ยวที่เขื่อนไปดูนู่นถ่ายตัวลงถ่ายรูปกัน เสร็จขากลับ ขากลับมากลับทางนครปฐม เข้ามาปุ๊บ แล้ว น่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผม เลิกขี่รถไป5 ปีได้มั้ง เพราะว่า อุบัติเหตุ เพื่อน เพื่อนนี่แบบเพื่อนก็สนิทกันนะฮะ ก็ไปด้วยกัน ตอนนั้นเขาขี่ คาวาซากิรู้สึกจะเป็น ZX 10ที่มันจะคล้ายๆจานบินหน่อยๆอ่ะ นั่นนะฮะ โดน18ล้อ ตัดหน้า แล้ว18ล้อก็ทับเข้าไปอีก เห็นเลยแบบเขาอยู่ห่างกับเราประมาณสัก50เมตรได้มั้ง เห็นคาตาเลยอ่ะ บุ้ม จอดเลยจอดเสร็จ ลงมานั่งกับพื้นอ่ะ ยืนไม่ไหวหมดแรงอ่ะอ้วกแตกอ่ะ คือมันไม่ได้อ้วกเพราะเราขยะแขยงหรอกนะแต่อ้วกเพราะแบบมันคงเครียดอ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ ช่วยกันเก็บรถแล้วก็จนในที่สุดมูลนิธิมา ก็โกยเพื่อนอ่ะ เพื่อนตัวประมาณ170โกยโกยโกยใส่ปี๊บกันอ่ะ โหเป็นภาพที่แบบ ทำให้แบบกลัวไปเลยอ่ะ หลังจากนั้นพอจบทริปนั้นเสร็จกลับมาบ้าน รถผมจอดไว้เป็นเดือนเลยนะ จนในที่สุดแบบขายรถแล้วก็เลิกขี่รถไปประมาณ5 ปี จนในที่สุดก็แบบ คือมันชอบไง พอหลังจากนั้นพอนานๆนานๆเข้านานเข้ามันเริ่มแบบไอ้ความกลัวมันเริ่มกลายไปแล้ว ก็ ไปหารถมาหารถอีกหารถขี่แต่ตัวเนี้ยคือเราก็สตาร์ทแบบด้วยคันเล็กๆก่อนไปขี่ไปซื้อ KSR มาขี่ เริ่มต้นจากคันเดียวก่อน ขี่ไปขี่มาขี่ไปขี่มาเชื่อไหมว่าผมบ้าผมขี่ KSR มี KSR คนเดียว12คันอ่ะ แล้วบวกกับตอนนั้นก็ เปิดร้านด้วย ผมเคยเปิดร้านแต่ง KSR เอามาเสร็จปุ๊บเราก็แต่งเราก็ custom เราเองเราก็ทำชุดแต่งเองทำใส่ oil เองทำเบาะเอง ทำแต่ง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 จนแบบโอ้ ขายดีอ่ะ จนถึงขนาดแต่งให้กับ คุณโอ๊คพันทองแท้ฮะ ตอนนั้น เขาเป็นเจ้าของทีมไอ้นี่กันไง แมนซิตี้ ใช่มั้งไอ้ขาวฟ้า นั่นน่ะเขาก็ให้ผมแต่งรถให้แต่งเป็นลาย ลงลายเป็นลายของแมนซิตี้แล้วก็ไปจอดอยู่ที่ตึกชินวัตร คันนั้นรู้สึกจะ เกือบ200,000นะ แต่มันนานแล้วนะ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำไปทำมาจนแบบ มันเหมือนเป็นยุคที่ KSR มันเริ่มตัน ผมก็เลิกทำแล้วก็ ย้ายตัวเองจากกรุงเทพ มาอยู่ที่ ปราณบุรี มาทำรีสอร์ทอยู่ที่นี่ แล้วพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บก็ยังมี KSR อยู่นะ แล้วไปไหนมาไหนก็ขี่ KSR ไปอย่างอยู่ปราณบุรีใช่ไหมแล้วก็ไปถ่ายเรื่องนเรศวรที่กาญจนบุรี เชื่อไหมว่าผมขี่ KSR จากปราณบุรีไป กาญจนบุรีก็200กว่าโลก็ประมาณปราณบุรีกรุงเทพนี่แหละ ไปกลับไปกลับไปกลับ มีความสุขอะ กลางค่ำกลางคืนดึกดื่น ก็ขี่กลับ มาถึงบ้านจนแบบ เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนเริ่มกลับมาห้าวเหมือนเดิมแล้ว ก็เปลี่ยน KSR มาเป็น Versys 650 มาขี่ Versys 650 ก็ทำเป็นทัวริงก็ขี่เที่ยว ไปนู่นไปนี่จน ได้มา ทำโครงการของตัวเอง ก็คือผมเดินทาง เก็บดินในโครงการพระราชดำริแล้วก็พื้นที่ส่วนพระองค์ ทั้งหมด77จังหวัด ก็ใช้ช่วงแรกใช้ Versys 650 ก่อนแล้วคือด้วยความที่เราขี่รถเยอะมากไง Versys 650 ผมอะ ไมล์ 280,000 อะ แล้ว คือมันก็ ชราภาพตามวัยอะเนาะ ก็เอารถเข้าไปทำซ่อมที่โมโตโฮลิก ก็ได้คุยกับคุณปอ คุณป๊อปซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทโมโตโฮลิก คุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บ เขาก็ถามผมว่าพี่ไม้ทำอะไร อ๋อ ผมก็ใช้ Versys 650 นี่แหละเดินทาง 77 จังหวัด เก็บดินในโครงการพระราชดำริแล้วก็พื้นที่ส่วนพระองค์ ชื่อโครงการผมว่า เก็บธุลีพระบาทกลับมาบ้านพ่อ ก็ตั้งใจว่าจะเอาดินที่ พระองค์ท่านเนี่ยได้เคยประทับ เก็บดินมาแล้วก็ จะเอาดินเนี้ยไปปลูกต้นราชพฤกษ์ ตอนนั้นก็หาพื้นที่ ซึ่งแบบ ยังนึกไม่ออก จนในที่สุดมาเจอผู้พันเบิร์ด เพราะตอนนั้นเราถ่ายละครเรื่องเดียวกันเรื่อง มือปืน ก็เลยแบบ ผู้พันเบิร์ดเนี่ยเขาก็เลยถามผมว่าพี่ไม้ทำอะไรผมเห็นพี่ไม้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่เรื่อยเลยก็บอกอ๋อ ผมเดินทางเก็บดินในโครงการพระราชดำริแล้วก็พื้นที่ส่วนพระองค์ ก็คือดินที่พระองค์ทรง ได้เสด็จประทับไปณพื้นที่นั้นน่ะ ก็บอกแล้วคิดยังไงถึงได้ทำอย่างนี้ก็บอกว่าอ๋อคือ เห็นไหมว่าเวลาเราไปงานวัดที่ต่างจังหวัดอ่ะเขาจะมีแบบการก่อเจดีย์ทรายนู่นนี่นั่นก็จะมีการขายแบบขายทรายก็ชาวบ้านก็เอาทรายเนี่ย เข้ามาก่อเจดีย์ ก็คือเหมือนกับว่าเรามาวัดแล้วเราก็เหยียบดินของวัดเนี่ยออกไป ก็คือเป็นการเอาดินเนี่ยกลับมาคืนวัด เราก็ไปงานเนี้ยแล้วก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าพระองค์ท่านก็แบบ ได้เสด็จ ไป ทั่วประเทศนะหาประสบนิกรดูลูกๆดูความเป็นอยู่ของลูกๆของพระองค์ท่าน ทำไมเราไม่คิดจะเก็บธุลีพระบาทกลับมาบ้านพ่อบ้างเนาะ จนในที่สุดเนี่ย อ่ะเราได้เดินทางเก็บแล้ว กลับมาที่ผู้พันเบิร์ดเสร็จปุ๊บผู้พันเบิร์ดก็พูดว่าโอ้เหรอ งั้นเดี๋ยวผมไปเล่าให้ครูผมฟังดีกว่าให้อาจารย์ผมฟังดีกว่า ผมก็งงว่าทำไมต้องไปเล่าให้อาจารย์ฟัง ผมก็เลยถามใครอาจารย์บอกเอ้า พี่ไม้ไม่รู้เหรอครับว่าผมอยู่ที่ทำงานอยู่ที่เขาชะโงก ที่เขาชะโงกก็เป็นโรงเรียนในร้อยนี่ เขาบอกใช่ แล้วอาจารย์ก็ เป็น สมเด็จพระเทพ ผมก็บอกเฮ้ย ใช่เหรอ ผมจะไปเล่า ผมก็นึกในใจแล้วตอนแรกว่าก็คงเป็นแค่ยาหอมมั้งคงมาพูดให้กำลังใจเราเฉยๆอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไร ผ่านไป2 อาทิตย์กลับมาถ่ายละครเรื่องเดิมตีใหญ่ตีใหญ่ไม่ใช่มือปืนตีใหญ่ดับดาวโจร ก็เจอเบิร์ดอีก เบิร์ดยิ้มในหน้าตาแบบ หน้าบานไปเลยอ่ะ เราก็บอกเอ้าว่าไงเบิร์ด พี่ไม้ ผมไปเล่าให้พระองค์ท่านฟังแล้วนะ ผมแบบ เฮ้ยจริงเหรอ แล้วท่านว่าไงบ้าง ผมปลื้มมากเลยอ่ะ ผู้พันเบิร์ดบอกว่า ท่านบอกว่าเราขอบใจแทนพ่อเราด้วยนะเชื่อไหมว่า วันนั้นน่ะ โอ้โหแบบ ปลื้มนะปลื้มปิติจนแบบ น้ำตาคลอเลยอ่ะ แล้วยังไม่จบแค่นั้น ยังบอกกับเบิร์ดว่า เบิร์ด ดูที่ให้ไหมเขาด้วยนะ ถ้าใกล้ๆเลยอ่ะ พ่อเราอ่ะเขารัก พื้นพระราชวังไกลกังวลมากแต่ถ้าจะไปปลูกที่นั่นอ่ะคงไม่ได้ เอางี้สิ ไปปลูกที่อุทยานราชภัฏ เบิร์ตติดต่อท่านผอ.ของ อุทยานราชภัฏเลยนะ ให้ไมค์เข้าไปคุย แล้ว ผมก็ได้เข้าไปคุยจนในที่สุดท่านผอ.ก็ รับพระราชโองการ จัดพื้นที่ให้ผม แล้ว ผมใช้เวลาทั้งหมด11 เดือนในการเดินทาง ระยะทางที่วิ่งไปก็ 60,000 กว่าโล ดูเหมือนไกลเนาะมันก็ไกลแหละเพราะว่า คือผมขี่ไปเก็บดินเสร็จปุ๊บกลับมาทำงานมาถ่ายละครแล้วก็กลับไปเก็บดินเดินทางอยู่เงี้ยใช้เวลาทั้งหมด11 เดือน จนในที่สุดก็ได้ทำพิธีปลูกต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณนะฮะที่อุทยานราชภัฏโดยใช้ ดินศักดิ์สิทธิ์หรือธุลีพระบาทของพระองค์ท่านเนี่ยครับทั้ง77จังหวัด ปลูก ปัจจุบันนี้ก็ ถ้าเรามอง ไปทางพระสาลีทิศลักษณ์ของ7บุรพกษัตริย์ใช่ไหมฮะ ก็จะอยู่ด้านขวามือของเรานั่นนะฮะเป็นพื้นที่ที่ทางอุทยานมอบพื้นที่ให้ผมได้ปลูก ต้นราชพฤกษ์ ด้วยดิน ธุลีพระบาทของในหลวงรัชกาลที่9ภูมิใจมากครับเป็นอะไรที่แบบ ผมได้ตอบแทน ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดแล้วก็ทำให้ พ่อแม่พี่น้องครอบครัวของผมเนี่ย เขาก็ภูมิใจในตัวผมด้วย แล้ว นั่นก็อีก การเดินทาง 60,000 กว่าโลนั้นน่ะ โอ้โหเราได้ทักษะอะไรเยอะแยะมากมายจาก รถที่ เราใช้แค่ขี่บนทางดำธรรมดา เราได้ไปขี่บน ทางออฟโรด ทางดิน สภาพ พื้นที่ที่เราไม่สามารถจะกำหนดไปได้แต่เราต้องไปให้ได้อีกอันนึงอยากจะฝากไว้นะฮะสำหรับ คนที่ เริ่มหรืออยากจะออกทริป หรือคนที่ออกทริปไปแล้วนะฮะ อยากให้คำแนะนำเพราะว่า ผมก็เดินทางเยอะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือเดินทางคนเดียวด้วย ช่วยตัวเองมาตลอดก็อยากจะบอกว่า ศึกษาเส้นทางให้ดีฮะ ไป เท่าที่เรา ไปได้ เพื่อนบางคนเนี่ยเขามีทักษะสูงกว่าเราเขาขี่ได้เร็ว นั่นมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเร็วแบบเขาให้ได้ ขอแค่ไปให้ถึง ขี่เร็วกว่าไปถึงก่อน เราขี่ช้ากว่าแต่เราก็ไปถึงเหมือนกัน อาจจะไปช้ากว่าเขาหน่อย อย่าไปคิดครับว่าเฮ้ยจุดหมายนั้นน่ะ คือ สิ่งมุ่งหวัง ลองนึกถึงสิครับว่าบรรยากาศระหว่างที่เราเดินทางเนี่ย สวยไม่แพ้กับจุดหมายเลยนะครับ นี่แหละครับอยากจะฝากไว้ ไปให้ถึงกลับให้ได้คนปลอดภัยรถไม่พัง เจอกันครับ